สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใหม่ของค่าย KTM นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในแนว Enduro ครับ ซึ่งรถ KTM นะครับได้เผยโฉมออกมาหมดแล้วทั้งฝั่ง Enduro แล้วก็ฝั่ง Motocross แต่ว่าค่อนข้างจะเยอะรุ่นนะครับ ผมก็เลยนำเสนอเป็น Enduro ก่อนสำหรับวันนี้ Enduro จะมีตั้งแต่รถ 2 จังหวะนะครับ ขนาด CC เริ่มจาก 150 แล้วก็ใหญ่สุดจะเป็นขนาด CC คือ 500 cc นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เริ่มจากตัว 2 จังหวะที่ CC เล็กที่สุดก็คือ KTM 150 XCW นะครับ มีไฟหน้าด้วยนะครับ เป็น Enduro แท้เลย ราคาอยู่ที่ USA นะครับ เป็นเงิน US ก็ 10,099 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าคูณเงินไทยเข้าไปนะครับ ต้องคูณ 36 นะครับ เป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ 363,564 บาท อันนี้ซื้อที่ USA นะครับ ถ้าเข้ามาประเทศไทยก็จะมีค่าภาษีค่าดำเนินการเพิ่มอีกนะครับ รุ่นต่อมาครับ KTM 250 XCW นะครับ เป็น 2 จังหวะเหมือนกัน ก็คือรูปโฉมภายนอกนะครับ เราดูมันจะไม่แตกต่างกับตัว 150 ก็จะมีความใหญ่ของเครื่องที่มากกว่า แล้วก็ราคาที่แพงกว่ากันนะครับ แพงกว่า 1,000 US ดอลลาร์นะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 11,099 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 399,564 บาทนะครับ และ CC ใหญ่สุดของรถ 2 จังหวะนะครับ ใน Enduro ก็คือ KTM 300 XCW ตัวนี้ก็คือ 300 cc นั่นเอง ราคาก็จะแพงกว่าตัว 250 ไปอีกประมาณ 500 US ดอลลาร์นะครับ ราคาอยู่ที่ 11,449 US เป็นเงินไทยก็ 412,164 บาทนะครับ เมื่อนำเข้ามาประเทศไทยแล้วนะครับ ผมคิดว่าจะบวกไปประมาณ 50,000 ถึง 100,000 เลยนะครับ ก็อยู่ที่การนำเข้ามาแล้วก็อยู่ที่ใครจะเสียเอกสารสรรพสามิตไหมนะครับ หรือว่าจะเอาแต่ตัวรถเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อเสนอของทาง dealer หรือว่าของทางร้านที่นำเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องพูดคุยตกลงกัน ต่อมาครับ ขยับมาที่ 4 จังหวะบ้าง เมื่อสักครู่นี้ 2 จังหวะไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็น 4 จังหวะครับ 4 จังหวะจะเริ่มจาก KTM 350 XWF นะครับ ถ้าเป็น 4 จังหวะจะมีตัว F ตามหลังนะครับ ก็คือ 4 stroke นั่นเอง รุ่นแรกนะครับ 350 XWF 4 จังหวะ ราคาก็อยู่ที่ 12,149 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็คูณ 36 เข้าไป เป็น 7,364 บาทนะครับ รุ่นต่อไปก็ขยับไปที่ 450 นะครับ เป็น KTM 450 XCSW ราคาจะอยู่ที่ 11,999 นะครับ น่าแปลกใจตรงที่ว่าทำไม 450 ถึงถูกกว่า 350 นะครับ เพราะว่า 350 เนี่ยเป็นตัวที่โมเดลใหม่เพิ่งผลิตออกมา แล้วก็ทาง Enduro นะครับ เวลาเราใช้เครื่องยนต์ที่ไม่ได้แรงมาก แล้วก็น้ำหนักที่มันเบากว่า อาจจะมีความคล่องตัวมากกว่านะครับ ตัว 450 นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 431,964 บาทครับ ถูกกว่าตัว 350 นะครับ อยู่ประมาณ 6,000 บาท และ CC ใหญ่สุดนะครับ ก็คือ KTM 500 XWF นะครับ เป็นตัว4 จังหวะที่มีขนาดเครื่องยนต์ถึง 500 cc ครับ ก็คือแรงจุใจแน่นอน รุ่นใหญ่สุดนะครับ อยู่ที่ราคา 12,949 US ดอลลาร์นะครับ หรือเป็นเงินไทยประมาณ 466,164 บาทนั่นเอง นี่ก็เป็นตัว Enduro นะครับ ทั้ง 2 จังหวะ แล้วก็ 4 จังหวะนะครับ เป็น Enduro ที่มีไฟหน้านะครับ แล้วก็ดอกยางเป็นดอกยางหนามนะครับ เป็นดอกยางสนามขี่เข้าป่าอย่างเต็มรูปแบบนะครับ และต่อมาครับ ตัว Enduro ที่เป็น Enduro เหมือนกัน แต่ว่าจะมีกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองหลัง มีไฟหน้า มีตัวติดทะเบียนด้านหลังนะครับ ดอกยางจะเป็นดอกยางกึ่งวิบาก วิ่งทางดำได้ ลงทางดินได้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 รุ่น ก็คือ KTM 350 EXCF นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,499 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ 449,964 บาท แล้วก็อีก 1 รุ่นนะครับ ก็คือ KTM 500 EXCF นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่วิ่งถนนได้อีก 1 รุ่น แล้วก็ราคาอยู่ที่ 12,949 นะครับ เป็นเงินไทยก็คือ 466,164 บาทนั่นเอง 2 รุ่นนี้จะเป็นตัวที่ต่อทะเบียนได้ แล้วก็ขี่แบบใช้งาน ถ้าเปรียบเทียบกับรถในประเทศไทยตัว Enduro ทั่วไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ CRF L KLX นะครับ WR 155R อันนี้เปรียบเทียบกับรถในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น KTM ตัวนอกราคาก็จะสูงกว่ากันค่อนข้างเยอะครับ นอกจากตัว Enduro ที่มีไฟหน้าแล้วนะครับ KTM ก็มีตัว Enduro ที่เป็นเขาเรียกว่า Cross Country นะครับ จะลงท้ายด้วย XC นะครับ เป็น Enduro เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นขี่ในสนามปิดอย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถขี่บนถนนได้ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นครับ จะเป็น 2 จังหวะ ก็คือ KTM 250 XC นะครับ จะเป็น Cross Country ที่แตกต่างจากตัว Motocross ก็คือจะมีขาตั้งนะครับ แล้วก็วงล้อขนาด 21 นิ้ว ล้อหน้าล้อหลังขนาด 18 นิ้ว แล้วก็จะมีเกียร์ถึง 6 เกียร์ แตกต่างจาก Motocross ที่มีเพียง 5 เกียร์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้มี 210 cc นะครับ ตัว2จังหวะราคาอยู่ที่ 1999 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่าเป็นเงินไทยก็ 395,964 บาท แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ KTM 300 XC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 2 จังหวะเหมือนกัน ราคาก็อยู่ที่ 11,299 US นะครับ เป็นเงินไทยก็ 46,764 บาท ราคาทั้งหมดที่ผมให้ข้อมูลมานะครับ เป็นราคาที่อยู่ใน USA นะครับ ถ้าเกิดนำเข้ามาประเทศไทยต้องเสียค่าดำเนินการนะครับ ค่าภาษีเมื่อนำเข้ามาแล้วต้องทำสรรพสามิตเอกสารอีกนะครับ อาจจะมีราคาที่บวกขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ KTM ปีนี้ได้ปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นโฉมเก่า ปีนี้ได้เปลี่ยนโฉมทั้งบอดี้ด้านนอก เปลือกพลาสติก แล้วก็ตัวเฟรมนะครับ ตัวเครื่องยนต์ด้วย ก็เป็น All New ใหม่หมดเลยตามรูปโฉมของตัว Motocross เมื่อปี 2023 ออกมานะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลครับสำหรับรถ KTM ในฝั่งของ Enduro นะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจสายป่า ผมได้ทำคลิปเป็นรถ Enduro ในประเทศไทยมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็นำตัวนอกมาที่ราคาแบบแรงนะครับ ราคาแรงตามกับขนาด CC ของรถเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE ด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปจะนำเสนอเรื่องราวอะไรนะครับ เป็นการแข่งขันหรือว่าข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ ก็ต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ สวัสดีครับ